สวัสดีพบกับรายการสุขเกษมGoodTalkครับ วันนี้ก็จะมานำเรื่องราวดีๆมาบอกต่อๆกันนะครับเป็นความโชคดีที่เรามี YouTube เรามี Facebook เรามีการสื่อสารที่ทำให้เราเข้าใจความรู้ต่างๆนานา ได้มากมายสำคัญว่าใครเนี่ยจะตักตวง ความรู้ในชีวิตที่สำคัญ อะไรไปหากว่าใครถูกความไม่รู้ ครอบงำจริงๆแล้วเราเกิดมาเนี่ยเราถูกความไม่รู้ครอบงำนั่นหมายความว่าเราไม่ใช่ว่าจะมีชีวิตยืนอยู่แค่นี้แล้วก็จบกันนะมันต้องรู้ต่อว่าตัณหายังมีตราบใดตราบนั้นก็ยังมีการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ เรื่องเวียนว่ายตายเกิดไม่ใช่เรื่องจะต้องมาคอยพิสูจน์อะไรหรอกนะแต่พิสูจน์ได้ก็เมื่อฟังธรรมบ่อยๆแล้วก็ฟังธรรมที่ เข้าใจนะแต่ถ้าไม่เข้าใจก็เมื่อเหมือนกับเราเรียนไม่เข้าใจอ่ะเรียนไม่จบอ่ะไม่ก็เรียนไม่จบอ่ะเรียนไม่รู้เรื่องอ่ะก็ได้คะแนนน้อยมานั่นนะ แต่นี้ก็ในเมื่อตายไปแล้วอ้าวแล้วจะไปยังไงต่อเนี่ยอันนี้คือสำคัญแล้วนะนั่นนี่คือสิ่งที่จะต้องเรียนรู้เรื่องคุณธรรมจริยธรรมสำคัญนะครับ เราเนี่ยก็สอนเรื่องด้านนี้ก็อยากจะ บอกเรื่องราวดีต่อไปทีนี้วันนี้มีเรื่องสำคัญนี้จะมาบอกครับผมเรื่องว่า มี ถ้าใครก็ตามนะทำ5สิ่งนี้นะ5สิ่งนี้ในชีวิตจะไม่มีความเสื่อมเลยท่านจะไม่เสื่อมอ่ะจะมีชีวิตที่เรียกว่า มีแต่เจริญถ่ายเดียวส่วนเดียวนะครับอันนี้เป็นความรู้ที่ผมได้ฟังได้อ่านจากพระไตรปิฎกมานะครับก็นำมาบอกนะครับท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อถ้าฟังดูแล้ว ก็สุดแท้แต่ความสติปัญญาของท่านเองนะครับที่ว่าท่านจะสามารถที่จะเข้าใจได้ง่ายหรือเปล่านะครับ ข้อที่1นะครับ หากท่านเนี่ยเป็นคนที่นะขยันหมั่นเพียรทำการงานการอะไรต่างๆแล้วก็ได้เงินมาด้วยความ คือทำงานแบบอาบเหงื่อต่างน้ำไปว่าเหน็ดเหนื่อยจากการงานนะพูดง่ายๆว่าทำอะไรก็ได้แต่ทำแล้วมันได้เงินมาเนี่ยนะแล้วก็ได้งานได้เงินมาแบบชอบธรรมนะแบบสุจริตนะไม่ใช่แบบทุจริตนะอันนี้คือเจริญแน่นอนเจริญแน่นอน และเมื่อได้เงินมาแล้วเนี่ยได้เงินมาแล้วได้ทรัพย์สินมาแล้ว เอาไปทำอะไรเอาไปเคารพสักการะเคารพบูชาใคร บิดามารดาคือพ่อแม่ของตน นะไม่ใช่ว่าเอ๊ะฉันจะต้องเลี้ยงพ่อแม่ด้วยเหรอฉันอยากจะทำนู่นนี่ ก็เป็นความคิดของคุณไงแต่นี่ความคิดนี่คือจริยธรรมคุณธรรมแล้วก็มันต้องคิดว่า คุณจะถามเลยว่าเฮ้ยถ้าตายไปแล้วเนี่ยคุณจะเชื่อเรื่องเวียนว่ายตายเกิดไหมถ้าคุณไม่เชื่อมันก็ไม่ต้องมีคุณธรรมแต่คุณบอกคุณฉันก็มีคุณธรรมอยู่แล้วแต่ฉันก็อยากมีความสุขส่วนตัว ก็เป็นความคิดของคุณนะเป็นเสรีภาพที่ไม่มีเสรีภาพอ่ะเพราะเป็นความคิดที่ความไม่รู้มันครอบงำอยู่เพราะงั้นทุกชีวิตเนี่ยมีกฎเดียวกันคือถูกความไม่รู้เนี่ยครอบงำอยู่ทุกคนแต่ว่าถ้าเมื่อมีใครมาบอกให้คุณรู้ก็คุณก็ศึกษาไว้ใช่ว่าใส่บาตรของแบกหามแต่ว่าถ้าคุณเข้าใจดีว่าเฮ้ยคุณธรรมแบบเนี้ยเฮ้ยมันดีจริงๆเว้ยดีกับพ่อแม่เลี้ยงมานั่นคุณกำลังเกิดความรักสำนึกคุณและความรักสำนึกคุณถ้าคุณเข้าใจในความรักสำนึกคุณก็จะมีความสุขไม่ได้แปลว่าจะต้องไปเหมือนเขาเหมือนก็จากทางประเทศนู้นประเทศนี้ที่เขาเลี้ยงพ่อแม่มาแล้วไม่เห็นเขาโตแล้ว ไม่จำเป็นต้องเลียนแบบอย่างนั้นเลยเอาไปว่าเขามีคุณธรรมถ้าเกิดเขาคนน่ะมันมีทั้งโลกเนี่ยมันมีทั้งดีและไม่ดีปะปนแต่สำคัญว่าคุณรู้ว่าอะไรดีคุณก็ทำไปแล้วกันเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับถ้าคุณเนี่ยเป็นคนที่อาบเหงื่อต่างน้ำทำงานขยันหมั่นแข็งแต่ต้องงานสุจริตได้เงินมาเนี่ยโดยอย่างถูกชอบธรรมแล้วคุณเอาไปเลี้ยงดูบิดามารดาของคุณ การเคารพสักการะคือการเลี้ยงดูบิดามารดาของคุณอันนี้คุณมีแต่เจริญฝ่ายเดียวไม่มีเสื่อมเลย อันที่สองแบบเดียวกันแต่ทีนี้ ไปเคารพนับถืออะไร ไปเคารพนับถือญาติพี่น้องกรรมกรคนใช้เวลาคุณทำงานคุณมีลูกน้องหรือมีลูกจ้างเนี่ยกรรมกรนี่แหละเรียกลูกจ้างเนี่ยคุณก็ไปเคารพนับถือโดยมีทำมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยและคุณก็เอาไปช่วยเหลือ เขาให้เขา แบบว่าช่วยเหลือเขาในลักษณะว่าให้เงินโบนัสหรือให้ความให้ วันหยุดวันอะไรแก่เขาที่คุณสามารถที่กำหนดเองได้เพราะเป็นบริษัทเนี่ยไม่จำเป็นต้องตามใครก็ได้แต่คุณรู้ว่างานการเนี่ยคุณสามารถที่จะแบบ ทำแล้วคุณก็ได้ประโยชน์ก็ต่างคนต่างเกื้อกูลประโยชน์กันนะว่างั้นเถอะนะแต่คุณก็ อาศัยญาติเหมือนกันอาศัยกรรมกรอาศัยลูกจ้างเหมือนกันอาศัยกูลูกน้องคนรับใช้อะไรต่างๆเนี่ยก็มันทำให้คุณมีชีวิตที่ดีได้เพราะงั้นสิ่งที่คุณก็ต้องคือต้องเคารพนับถือเขาอันนี้คือความเคารพสนุคุณที่ว่าไม่มีการแบ่งแยกอะไรต่างๆนานานี่อันที่สองนะถ้าคุณทำอย่างนี้ได้นะ เจริญฝ่ายเดียวเลยไม่เสื่อมแน่นอนแต่อย่าลืมนะ หลักเขาสำคัญคือทำงานมาเนี่ยด้วยความชอบธรรมถ้าไม่ชอบธรรมนี่ไม่เจริญบอกตรง อันที่สามเกี่ยวกับบุตรภรรยา บุตรภรรยาคือลูกเราภรรยาเรานะแล้วก็ ประมาณเนี้ย ญาติภรรยาเรา ถ้าเราดูแลด้วยความ มันหล่นถ้าเราดูแลด้วยความเรียกว่าเคารพนับถือแบบเนี้ยนะโดยการที่ว่าให้สิ่งตอบแทนแก่ท่านหรืออะไรต่างๆเนี่ยมีน้ำใจอันงดงามแก่ภรรยาและบุตรเราช่วยสงเคราะห์บุตรและภรรยาอย่างดีอย่างเงี้ย คุณก็มีแต่เจริญฝ่ายเดียวเลย อันที่3นะอันที่3ก็คืออันที่4ครับอันที่3อันนี้เมื่อกี้นี่อันที่2อันเดียวกันนะคือเกี่ยวกับญาติภรรยานี่ นะอันที่3นี่ก็คือ เพื่อน ฝูงนี่ นะหรือจะเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนเกี่ยวกับเพื่อนสังคมเพื่อนอะไรต่างๆที่อยู่ในเพื่อนร่วมงานนะเกี่ยวกับบรรดาเพื่อนทั้งหลายหรือเพื่อนมนุษย์เนี่ยนะประมาณนี้นะคุณก็เหมือนกันคุณก็ให้ความเคารพนับถือสำคัญนะหลักก็คือให้ความเคารพนับถือการเคารพคือการที่ว่าให้เกียรติเขาให้ความก็จริงๆคือการให้เกียรติตัวเองซึ่งมันมาจากภายในซึ่งกุญแจมหัศจรรย์เนี่ยมันก็บอกแล้วเนี่ยคือวิชาเคล็ดลับสุขเกษมเนี่ยก็บอกแล้ว อันที่4คือเทวดาผู้พลีกรรม คือเทวดาเนี่ยก็จะโหต้องเชื่อเรื่องเทวดาหรือเปล่าถ้าเชื่อเทวดาคือผู้ที่ว่า ล่วงลับไปแล้วแล้วเขาก็มีคุณธรรมในความละอายเกรงกลัวบาปแล้วก็เขาก็จะเป็นอีกมีอยู่ท่านที่เห็นว่าในต่างจังหวัดอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะเข้าใจเรื่องนี้แต่ว่าสมัยใหม่นี่ คือปิดความรู้ด้านนี้ไปก็เลยไม่มาศึกษาเลยมันทำให้เข้าใจเรื่องบาปบุญมันน้อยใครก็ตามที่เวลามีบ้านมีอะไรเขาจะมีการบูชาเคารพ เกี่ยวกับว่าไหว้เจ้าไหว้อะไรเงี้ยเกิดเทวดาซึ่งเขารู้ว่าเทวดานั้นมีอยู่จริงนะครับเขาก็เลยต้องผีต้องเนี่ยถ้าทำงานด้วยเอาเรื่องต่างน้ำมาก็เนี่ยเราต้องให้ความเคารพนับถือท่านอันที่5คือสมณพราหมณ์คือพระผู้สงบหรือเกี่ยวกับนักบวชทั้งหลายที่ในทั้งหลายเนี่ยก็ต้องให้ความเคารพนับถือเน้นทั้งหลักประเด็นใหญ่ๆคือให้ความเคารพนับถือให้ความเคารพนับถือและเมื่อทำงานมาด้วยความ เรียกว่า ด้วยความชอบธรรมนะด้วยความยุติธรรมไม่ทำงานผิดกฎหมายไม่โกงไม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเงินได้มาเนี่ยก็เป็นความชอบธรรมแล้วทำด้วยความขยันหมั่นเพียรเนี่ยแล้วนับถือบูชา5สิ่งนี้รับรองท่านไม่มี ทางเสื่อมเลยมีแต่เจริญอย่างเดียวเจริญอย่างเดียวดังนั้นท่านรู้คุณธรรมนี้ไว้ก็จงนำไปใช้ติดตัวและมีสติปัญญาในเรื่องนี้พิจารณาให้เท่าทีให้ดีแต่ว่าเมื่อท่านทำแล้วนะมันมีแต่ดีอย่างเดียวดีก่อนเลยอ่ะสวัสดีครับรักทุกคนเสมอครับผมสุขเกษมGoodTalkครับสวัสดี